ภาพเราค่ะที่มีภาวะเรื่องมีบุตรยาก
ค่ะ ก็คุณหมอจริงๆคุณหมอก็อยากให้ปล่อยเองธรรมชาติไปก่อนแบบสักปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพรุ่งนี้หนูจะไปฝากไข่ละค่ะพรุ่งนี้มีนัดฝากไข่คืนนี้ก็งดอาหารแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องฝากไข่ก็ฝากเอาไว้ก่อนเผื่อมีธรรมชาติไม่ได้แล้วก็จะได้ดึงไข่ที่เราฝากเนี่ยมาใช้
มันเกิดจากอะไรคะหมอที่เรื่องภาวะมีบุตรยาก
ของหนูอะคะเหมือนหลายอย่างมากเลยอะคือเป็นทั้ง ผนังมดลูกหนา แล้วก็เหมือนมีถุงน้ำในรังไข่เยอะ ท่อนำไข่ตีบ
อืม
โอ้โหคือแค่ปัญหาเดียวก็มีไม่ได้มียากแล้วอย่างเงี้ยนี่3ปัญหา
อืม
ก็ต้องไปฝาก
คุณหมอบอกไว้ไหมคะว่าโอกาสที่
อันนี้พี่นิวรู้มานานหรือยัง
โอกาสมี
น่าจะได้น่าจะมีกี่เปอร์เซ็นต์
โดยธรรมชาติอะไร
มีโอกาสค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ไปฝากไข่ก็จะให้เขาขูดผนังมดลูกด้วยที่มันหนาอะไรเงี้ยหมอบอกว่าบางคนขูดผนังมดลูกเสร็จก็เอ้ยก็มีได้ธรรมชาติ
อันนี้พี่นิวรู้ก่อนแต่งงานหรือหลังแต่งงาน
ภาพเยอะแบบกังวลอะไรไหมคะ
อะไรนะคะ <laughs> กังวลไหมก็พยายามจะไม่กังวลค่ะเพราะเขาบอกว่าถ้ายิ่งกังวลเนี่ยมันจะยิ่งไม่มา
แต่ว่าที่เราไป
พี่นิวรู้นานยังกับปัญหา
รู้นานหรือยังก็ ตอนเรื่องตีบตอนแรกรู้นานแล้วแต่พอเนี่ยเพิ่งซาวไปใหม่ก็มีคำว่าผนังหนามาเนี่ยก็ ตอนรู้ตอนแรกๆก็นอยแต่แบบก็พยายามไม่คิดมากค่ะ
ให้กำลังใจยังไงบ้าง
อยากธรรมชาติคือยังไงก็ได้อะค่ะให้น้องมาเกิด <laughs> อยากมีอะไรนะคะ
พี่เพชรว่ายังไงบ้าง พี่เพชรว่ายังไงบ้าง
พี่เพชรก็เอ้ยอย่าไปเครียดแต่นางก็ไปฝากอสุจิเรียบร้อยนะ <laughs> ฝากน้ำเชื้อไปก่อนนิวอีกค่ะใช่ไปก่อนแล้วไปฝากมาสักพักแล้วค่ะ
คืออย่างที่ผ่านมามันมีวิธีดูแลหรือรักษายังไงก่อนไหมครับ
คือคุณหมอก็ให้ยามาทานนะคะยาอุ๊ยหลายอย่างมากแล้วช่วงนี้นิวแบบเหมือนฉีดเร่งไข่ด้วย
อืม
ก็จะต้องฉีดเองทุกวันเข็มยาวเท่านี้แล้วต้องมิดปักมิดด้ามอย่างเงี้ยแล้วแบบเราไม่กล้าฉีดก็ให้พี่เพชรฉีดให้
อืม
คือเราก็ไปตามวิธีขั้นตอนนะคะอย่างอันนี้ก็ฉีดอย่างนี้อาจจะติดโดยธรรมชาติก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้
ใช้ระยะเวลานาน
ใช่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ
นิวคะอย่างตอนที่ทราบว่าเป็นหลายๆอย่างนี่คือตอนที่อยากจะมีลูกแล้วไปตรวจหรือว่าเราเป็นเอง
อยากจะมีแล้วไปตรวจค่ะ
อ๋อ
ใช่
ก็เจอหลายเลย
ว่าเอ๊ะทำไมไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆเราก็แบบนับวันกันแล้วปรึกษารุ่นพี่ในวงการที่ติดกันทำแบบนี้สิโอเคไปทำทำอย่างนี้สิท่าอย่างนี้สิโอ้ทำหมดแล้วไม่เห็นจะมาเลยแล้วก็เลยไปปรึกษาหมอค่ะ
ให้ limit ไว้ไหมคะว่าสักช่วงไหนถ้าไม่มีแล้วจะแบบพึ่งเทคนิคแล้ว
พี่เพชรบอกว่าก็ ปรึกษาไปด้วยแล้วก็ทำเองไปด้วยก็ไปเรื่อยๆจนกว่าจะติดถึงถ้าทำแล้วไม่ติดก็ทางคุณหมอช่วยก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะติดสักวันมันก็จะคงต้องติดแหละ
อืม อืม แต่ไม่เจ็บแบบว่าไม่กลัวเรื่องการเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ย
โดนฉีดทุกวันฉีดยาที่ท้องทุกวันก็ไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วอ่ะใช่ช้ำไปหมดแล้วอ่ะ
อืม อืม
มีอ้อนพี่เพชรยังไงบ้างไหมคะมีอ้อนพี่เพชรยังไง
ไม่ได้อ้อนหรอกค่ะเขาเป็นคนฉีดให้เราเขาก็น่าจะเห็นใจเราแล้วแหละเพราะว่าทุกครั้งเราก็จะแบบ เจ็บอ่ะเข็มมันยาวอะไรอย่างเงี้ยฉีดวันละ2เข็มบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าตอนนี้พี่พร้อมจะมีลูกแล้วอยาก
แต่
พร้อมพร้อมมากค่อนข้างพร้อม
แบบมีไปไหว้พระหรือขอพรอะไร
ขอ
ไปขอที่ไหน
มีหมดเลย ไปที่ไหนก็ขอไปที่ไหนก็แบบไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอหลายที่ไหม
ก็พี่เพชรได้อยากมีมาก เขา40แล้วไง
อืม
เขาไม่อยากให้เราแบบเลี้ยงลูกคนเดียว <laughs> ทุกทางค่ะ
เรียกว่าพึ่งทุกทาง
ทุกทาง
อย่างทางครอบครัวว่าไงคะพอแบบเรามีภาวะ
รอ เขาก็ให้กำลังใจบอกไม่ต้องไปเครียดเดี๋ยวเขาจะมาเขาก็มาเองแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแบบรีบไง เราก็เลยแบบรีบไปหมดทุกอย่างก็เลยต้องรีบปรึกษาหมอโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้แบบพี่เพชรก็เหมือนแบบบำรุงเราเต็มที่เลยไหมฮะ
บำรุงค่ะบำรุงอย่างงี้ละครก็ไม่ได้รับแล้ว
พักเลย
งานอะไรที่มันต้องหนักๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่รับแล้ว
จะรับเป็นอีเวนต์มากกว่า
ใช่ช่วงนี้นะคะไปอีเวนต์ใช่
ถามถึงเรื่องเนยนิดนึงข่าวดีค่ะ ได้คุยกับเนยไหม
ใช่คุยแล้ว
เราที่มาที่ไปยังไง
คือนางไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวเลยคือนิวคือมีคนส่งคลิปมาให้นิวเป็นเพื่อน ที่เป็นเพื่อนพี่ฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งคลิปมาเป็นแบบขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยขอแต่งงานแล้วเหรอเราก็เลยรีบไลน์หาเนยเนยก็บอกเออก็งงเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยแบบไม่คิดเลยแค่ไปเที่ยวกันเฉยๆแล้วก็แบบคบปีนึงก็ไม่คิดว่าพี่ฤทธิ์จะขออะไรอย่างเงี้ย
ได้ถามไหมว่าความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าช็อก ตื่นเต้น ทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีใจค่ะ
นี่ก็รู้ข่าวพร้อมทุกคนเลยใช่ไหมคะ
พี่ลินไม่ได้มีมาปรึกษา เออมีมาปรึกษากับเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มาขอ
ไม่ได้ขออะไรเลย <laughs> คือนิวไม่ได้สนิทกับพี่ฤทธิ์มากอะค่ะ คือนิวจะสนิทกับเนย
อืม
แต่หลังๆก็แบบเจอกันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านางก็คือพี่ฤทธิ์เป็นนักบินไงคะเขาก็บินตลอดก็เอาเนยไปด้วยตลอดอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้เจอ
รู้ข่าวพร้อมทุกคนเลย
รู้ความทุกคนเลยค่ะ ไม่ได้รู้ก่อน คือเนยก็ไม่รู้ แฝดเนยยังไม่รู้เลยแจมอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครรู้เลย
แผนแต่งงานเขาวางไว้ไหมหรือว่าเขาบอกอะไรล่วงหน้าไหม
เพิ่งคุยเมื่อวานซืนนะคะ นางบอกว่าเดี๋ยวอาจจะปีหน้า นางก็อยากแต่งทะเล ความใฝ่ฝันนาง
เพื่อนเจ้าสาวเตรียมตัวอะไรยังไงรอ
ยังไม่มีค่ะ ก็บอกมีอะไรให้ช่วยก็ถามละกัน ผู้ผ่านประสบการณ์ถามได้ <laughs> อะไร
เห็นที่เขียนในไอจีแบบเหมือนเข้าใจความรักของเพื่อนตลอด
โหยคือแบบ บางคนบอกว่าเขียนเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ มันร้องไห้จริงๆ ร้องไห้จริงๆค่ะ มันแบบว่าคือเราคบกับนางมาตั้งแต่ม.1 อ่ะจนตอนนี้มัน10 กว่าปีอ่ะผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากแล้วเห็นว่านางคบกับใครแล้วเป็นยังไงบ้าง มันมีแต่แบบ แย่ๆอ่ะเราแบบไม่อยากให้นางเสียใจแล้ว แล้ววันนี้ได้แต่งงานแล้วก็ ดีใจค่ะ
อย่างพี่ลินเราก็ถือว่าเป็นคนที่แบบไว้ใจ
พี่ลีนี่ก็รู้จักนานแล้วเหมือนกันเขาก็โอเคนะคะ ดีค่ะ
คิดว่าดูแลเพื่อนเราได้
ดูแลได้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
ค่ะ